เอา ตัวใหญ่มันจะหนีเหรอ นี่ สูงมันจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย สูงมีลายสี ที่มันกินไป ตัวใหญ่นี่ นี่แน่ เอาไอ้ดีมาแย่งเว้ย ตัวเล็กอยากกินแน่ ตัวเล็กตัวเล็ก โอ้ยลายตาแดงอ่ะ โอ้ยโอ้ย มันตักอ่ะ ตักไม่ตักโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยเนี่ย ตัวนี้ไหมสีแดง
อืม มาแล้ว มาแล้ว
ไอ้ตัวเล็กอ่ะ ไอ้ตัวใหญ่นี่ จัดการไหมตัวแดงนี่ มันหนีเหรอ มันหนีมาทางนี้เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้นี่มันมาช่วยเปล่า ตัวใหญ่ไหม มันมาลุมอ่ะ โอ้ยมันอ้อมไม่ได้มันมีตัวเล็ก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาวิ่งไปใน หนอนอะไรวะ โอ้ยนั่นนั่นนั่นเห็นไหม โอ้ยมันมาเต็มเลยอ่ะ โอ้ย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 มันได้สปีดด้วย โอ้ยจัก